ฮัลโหลสวัสดี
สวัสดีเจ้าพ่อ
โอ้มื้อนี้สวยจักหน่อย
ใช่แล้วค่ะ สวยจักหน่อยค่ะวันนี้ <laughs> เฮ็ดหยังอยู่พ่อว่างบ่จ้า
ว่าง
โอ้
เฮ็ดเฮ็ดหยังกันบ่สวยนี่ก็สิบ่เฮ็ดเนาะ
แม่นจ้าต้องสวยดีพ่อ <laughs>
อ่าสวยดีกว่าสิได้เนาะ
จ้าพ่อ
โอ้แต่งตัวงามแท้นี่ ใครโยดนี่งามกับใครก็ขี้ลายอยู่พอนี่
นั่นเห็นบ่งามกับไข่ก็ขี้ไล่สวยกับไข่ก็ขี้ไล่อยู่เดิเนาะพ่อเนาะ
แม่นอ่าอยากโอเคแหละ
จ้า
บ่อยากโอเคเครียดเด้สิเฮ็ดจังใดซั่นแหละ
อืมมื้อนี้เปิดคลิปมาร้องเพลงเลขเขาคักๆ
โอ้เลขห้าน้อยแต่สามตัวเดียวหัน
อีหลีบ่พ่อ
เว้ยยี่เดียวห้าสี่หกจะมันออกกลับกันสิ
อืม
มันออกหกสี่ห้าไอ้บอกกลับกันไอ้บอก
จ้าพ่อ
มาจับสามตัวให้เกือบงวดแรกมันก็เปียปังเหรอวะ
อืมบ่ธรรมดาเด้นี่เนาะ
แต่มันเขาคู่เดียวเลยล่ะเขาโต๊ดนี่แหละ
จ้า
ซุ่มกับพวกเขาเขาจะเลขวิ่ง
อืม
เลขวิ่งเขาทุกข้างเลยหกมาตลอดเปิดเปิงเลย
โอ้
ลาวก็มาสองคู่
จ้า
โอ้โอเคเลยเนาะ
จ้าพ่อ
ใครอยู่ในใครของมันอยู่เก้าเซียนก็เดินดีครับช่วงนี้
โอ้ยกะซ้ำพ่อมื้อนั้นพ่อบอกว่าเก้าเซียนเดินดีเด้อพ่อก็ย้ำแล้วย้ำอีกอยู่มันไปเก้าเซียนอีหลี
เออ เออไปไปล่างซีโซให้เก้าเซียนน่ะศูนย์เก่า
จ้า
เอออันนี้แล้วเลขหาสามนี่มาพี่มาทั้งบ้านพ่อพี่
เลขเลขหนาเนาะพ่อไอ้เลขยังก็เลขล่างหกตัวบอก
แม่มาหาสามตรงๆบริษัทแล้ว
จ้าพ่อ
อืมเอาใจคนสองภาค
อืมโชคมันกันทุกไอ้ทุกหมองเลยตัวนี้
เออเอาไอ้ให้เอาใจคนคนสองภาคเนี่ย
จ้า
ภาคที่สามบ่ได้
<laughs>
เดี๋ยวว่าว่าที่ควบสามภาคบ่ได้เลยโอ้
อืมเอาไหมเด้อพ่อมื้อนี้เข้าบนนำแน่เด้อ
เออ ใครแน่แต่อันห้าน้อยมันแจกสามตัวให้นะ
จ้า
อืมห้าบาทจะได้จะได้บาทอยู่ตัว
หลายเติบอยู่พ่อ
เดี๋ยวตีโต๊ะจะได้เนาะ อ่ะในกันละจะคอยได้คอยยังไปดอก
ค่ะพ่อ
อืม มันว่าคอยเล่นคอยกินตาตาได้ผ้าริมงามโบราณว่า
จ้า
นั่นแหละ แต่เฮ็ดการท่านดวนไหลผ้ารุดมือกับใส่ตีนเจ้าของจ้า
แมนอยู่พ่อ
นั่นแหละบาดเจ็บจ่อย แค่ที่
<laughs>
แค่ที่จะได้ส่งบาดเจ็บจ่อย
จ้า
แต่เนี่ย ทำอะไรก็ให้มีสติอ่ามาฟังคำเตือนทั้งวันบาทนี่
ค่ะพ่อ
อืม ให้โชคให้ลาภให้อะไรก็ช่างให้ไปก็เพื่อเป็นแนวทาง เออพิจารณาเบิ้งพิจารณาซ่อมเบิ้งไม่ได้ให้ไปเล่นการพนันใดๆทั้งสิ้น
จ้า
เออดูด้วยความบันเทิงเริงรม อ่าถ้า เป็นถ้าเป็นเสียงโซ่ก็โอเคไม่ได้เล่นการพนัน
จ้าพ่อ <laughs> เสี่ยงโชคนี่ทุกมื้อนี่บ่ได้เล่นการพนันนี่พ่อเสี่ยงโชค
เนี่ยกระเซียงโซ่กับเราคนที่เป็นการพนันเนาะ
โอ้ยก็แม่นล่ะเนาะ
เฮ้ย การพนันก็ต้องก็เขาคนรับเสียการผลเนาะ
แม่นพ่อ
นั่นคือการพนัน <laughs> มีวัตถุมีวัตถุตัวแบบ
<laughs> จ้า
เออบอกใครให้โล่ทั่วว่าแต่กำทั่วกำเธอก็ให้ไปเต่าโคปลาแม่นวัดอยู่ในหัน
จ้าพ่อ
เอออันนี้เฮ้านี่จังโซก
แม่นจ้า
อืมจังโศกเสียงดวงเสียงวาสนา แต่ที่หูว่าวาสนามีหรือบ่มีส่งมาหรือบ่มา
จ้า
อันนี้ อย่าสิว่าการพนันเด้ แปลว่าการพนันละห่วย ศูนย์ถึงๆนี่
<laughs> มันบ่แม่นเนาะก็ยังว่ามันบ่แม่นการพนันห้วย
เออมันเหมือนการพนันนี่ว่ามันจังโศก
จ้าพ่อ
อืมจังโศกเสียงหลับอ้าวเจ้
ค่ะ
ออกไปโดนแล้วเขาสิไป
<laughs>
วันนี้ เลขเด่นวิ่งรูดลาวไปที่หกกับเก้า
เด่นวิ่งรูดไปที่หกกับเก้าค่ะ
หกกับเก้าจากคู่มีเจ็ดศูนย์หกสอง
เจ็ดศูนย์หกสอง
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
หนึ่งหกหนึ่งเก้า
แล้วก็ไปที่สามตัว
ค่ะ
ศูนย์หกสอง
สามตัวมีศูนย์หกสอง
ศูนย์หนึ่งเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้า
อ้าวเอาสี่ตัวไปหน่อย
ได้ค่ะ
เจ็ดศูนย์หกสอง
เจ็ดศูนย์หกสอง
สามศูนย์หนึ่งเก้า
สามศูนย์หนึ่งเก้า
เอออย่างละสองคู
ปาดมือนี่ให้ทั้งสี่โตบัดนี้
พอขึ้นจากไห้
โอ้
ขึ้นจากไห้นะขึ้นจากไห้ขึ้นจากขึ้นจากไห้จะบ่ได้ไห้แบบมีน้ำตาเด้
<laughs> คิดอยากจะให้บ่แม่นว่าคิดอยากจะร้องไห้แม่นบ่พ่อ
เออ เออคิดคิดให้แนวอยากจะให้แนวทางนี้สี่ตัว
ค่ะ ค่ะ
นะเนี่ย จะลองเบิ่งขามันปัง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 
จ้าพ่อ
จับหน้าจับหลังมันก็สิได้เองมันตัวเนาะ
แม่นจ้า
จังเหมือนมันต้องจับถือเลย
แม่นพ่อ
มันมันบ่จับซะเลยมันก็บ่ถือจักเทื่อเด้
จ้าแม่นแม่นพ่อ
เออจับไปแน่ขันบ่ถือก็เศร้าจับ
จ้า
เออโดนไปอีกแน่ก็จับไหม
<laughs>
เดี๋ยวเนาะ เออ อ้าวไปที่ตัวการ
ค่ะ
ตัวการมีสามศูนย์สามเก้าสองเก้า
สามศูนย์สามเก้าสองเก้า
เออ มันสิลงตัวกันอีกสมมติ
อืม แต่ว่าหนูว่ามันสิคืออันตัวเด่นพุ่นล่ะ
บ่
มีโตมักอยู่
เออตัวเด่นนี่ก็คืออยู่เลย
<laughs>
คืออยู่
จ้า
ว่ามันสิมาอยู่ดอกตัวเด่นตัวซี่คู่นี่ล่ะ
จ้าพ่อ
คือเป็นแต่คือมาอยู่แต่คู่นะ
แม่นต้องมาละอย่างหน่อยนี่ต้องมีคู่หนึ่งต้องถือ
มันสิเออมันเออมันสิมัดรวมมันบ่จักหรอวะ
นั่นมาโหลดนะเออ
นี่มันสิมัดรวมบ่มันคือแพงเนาะ หากันแห้งพอจังได
จ้า
อ้าวไปที่เก้าเสียน
ค่ะพ่อ
เก้าเสียนก็มีสี่แปดสี่เจ็ดสี่หก
สี่แปดสี่เจ็ดสี่หก
สามแปดสามเจ็ดสามหก
สามแปดสามเจ็ดสามหก
สองแปดสองเจ็ดสองหก
สองแปดสองเจ็ดสองหกค่ะ
เลขสองหกมันคือบ่หนีจะเถื่อเนาะ
มันสิมามือนี่ละพ่อร้อยเปอร์เซ็นต์
เนี่ยโอ้ย
<laughs>
อย่าบอกเนี่ยอย่าบอก อย่าบอกแล้วมันออกเนี่ย
ไหว งวดเมื่อกี้เนาะหนูใส่ไปตั้งว่าหา เออบ่มาวันนี้แม่ไปโตอื่นแม่จักออกอีหยังวันนี้
นี่นะมันติดตลบหลังเฮานี่เลขตัวนี้
จ้าพ่อ
อืมมันติดตลบหลังนี่เพราะว่ามันบ่หนีเลยบ่ยอมหนีนะ
ล็อกเก้าเสียนยังมาลงหกสองอีกสองหกอีกที
เออ สองหกอีกเห็นบ่บางหามันออกอยู่วางเลขศูนย์เก้ามันออกอยู่วางสามหกหนีเนาะ
อืม แม่นบ่พ่อ
อืม แม่ศูนย์เก้ามันออกอยู่วางสามหกว่าหันนี่
จ้า
เออมันเปลี่ยนทิศมาหรือนะ ฝันยับลงมานี่บ่สองหกนี่บ่
อืมเป็นไปได้อยู่ดิพ่อเนาะ
เออ เพราะวันโมนี้ไอ้หมวดโมนี้เทื่อที่เลขสองหกนี่
จ้า
หมวดไหนก็ติดหมวดไหนก็ติดอยู่ บาดนี้เนี่ยเอ่อเดี๋ยวแล้วก่อนจะบอกเหตุการณ์แต่พ่อนายฟัง
จ้าพ่อ
อืมบาดไปที่ฮานอย
ค่ะ
ฮานอยเด่นวิ่งโรดสองกับสี่
ฮานอยวิ่งรูดสองกับสี่ค่ะ
เห็นบ่เลขสองสี่มันออกสามมือละเด้อ
ฮานอยนะบ่พ่อ
แม่นยังว่ายังย้ำอยู่ว่าเลขสองสี่มันออกมือนั่นมันออกสองมือบาดมาว่าขึ้นมันก็ออกอีกเขาจะบอก
โอ้
อีกสองสี่นี่มันมันหาวแต่เด้อแต่มันสามงวดครบสามงวดแต่มันยังอยู่บ่
จ้า
แต่ว่าเลขวิ่งนี่บ่มาล้านเปอร์เซ็นต์ละสองตัวนี่
อืมล้านเปอร์เซ็นต์เลยตี
โอ้ยซ่อมบ้างก็บ่เสือ
จ้าพ่อ
อืม นี่แหละมาแน่นอนเลขสองกับเลขสี่นี่ เอาไว้กับบ่อยู่ เอาสร้างดึงไว้กับบ่ฟังเนี่ย
อืม
<laughs> อ่าสองมีอะไรมั่งมีสองหกสองแปดสองศูนย์
จับคู่มีสองหกสองแปดสองศูนย์ค่ะ
สี่หกสี่แปดสี่ศูนย์
สี่หกสี่แปดสี่ศูนย์
กันไปที่หกแปดศูนย์
กันไปที่หกแปดศูนย์ค่ะ
นี่ละจับเวียนเอาเด้อจับวินเราให้มาช่วยเอา
จ้าพ่อ
ตัวกันนี่มักออกแล้วเทียมันก็ออกตรงๆเลยหกแปดนี่นะ
อืม
แล้วเทียเขาเลขหกเลขหกก็เต้นขวมมหาเลขศูนย์
จ้า
อ่าแล้วเทียกับมันออกตัวใต้โหลดแปดศูนย์โหลดนี่นะ
โอ้
มันต้องออกนะในข้านหนึ่งต้องออกนี่เรียกสุดออกเรียกกันนี่นะ
จ้าพ่อ จ้า
อืม ต้องมาแหละในข้านหนึ่งเลขสามตัวนี่ เออมันสิมาหกแปดหรือสิมาหกศูนย์หรือสิมาแปดศูนย์ล่ะต้องมาแน่นอนนะนี่
อืม
ห้าน้อยมือแรงสมมติได้จับตามือดีๆแล้วนี่
จ้าพ่อ
มันก็มาลงแบบนี้เพราะลงเลยคู่เบิดไง
อืม
มันไม่มีฉีกมาแกมเลยนี่
จ้า
อืมเอาเอาสามตัวไปแย่บันมือนี่สี่หางให้ไปเลยครับมันแจกสองหาง
ค่ะพ่อ
สามแปดศูนย์
สามแปดศูนย์
สองสี่หก
สองสี่หก
สี่สองศูนย์
สี่สองศูนย์
สี่สองแปด
สี่สองแปด
เอ้ยสวยงามดีเลย
อืม มื้อนั้นให้มากก็แตกสามโตเตี้ย
แต่สามตัวแหนให้ไปวันนั้นให้ไปอะไรเดี๋ยว ให้ไปห้าสี่หกมันออกออกสี่ห้ามันกลับหลัง
ขั้นไหนพ่อ
ให้ปกติ
ปกติ โอ้ย เอฟ ซีสิได้จอบเบิ่งนะหนูสิจอบเบิ่งก่อนสนะ
เนี่ย
ขั้นปกตินี่ว่าจังใดมันสิมาแท้บ่สี่หางนี่ถ้ามาอีหลีนี่มืออื่นนี่ทื่นโลดนะ
เอา
<laughs>
มือเขาตีนปฏิบัติออกสามอยู่กับดวงเลย
แม่นอยู่พ่อ
หรือมันมือเขาตีนปฏิไปทั้งขาในแงงนี่
จ้า
อยู่กับดวงวาสนาอย่าถือมาก
แม่นจ้า
เห็นพ่อได้มีพ่อได้นี่กันเพราะดวงเขาดวงเขามีห้าบาทสิบบาทเขาสิไปเล่นห้าสิบร้อยมันก็พอได้
แม่นพ่อ แม่นจ้า
เออเขาต้องซ่อมซ่อมมึงซี่มอสก่อนแม่ที่แหล่เนาะ
อืม
ซี่มอสก่อนเนี่ยคัน บาทหนึ่งสองบาทห้าบาทถือว่าซิมเลย
จ้า
แต่สิบเศร้าขึ้นไปเนี่ยถือว่าเอาจริงเลย
อืม
ตัว มันก็น่าใส่จากเศร้ากันหน่อยเอาจริงเอาได้ไหน ว่าโอ้ยอ้าวนอนก็ได้แล้ว ทีนี้ก็เหลือรถพามา
ใช่ค่ะ
รถการมามาวันนี้มีคันเดียวคันแรกของ ของวันนี้ <laughs> มันมีรถ
จ้าพ่อ
เอ่อนอกจากจะมาขอมาเลย จะไหนวะ นั่งอันนั่งตัววันอยู่นี่จนมือโปไปละ
ปานนั่นเลยบ่พ่อมาแต่เช้าอยู่บ่นี่คันนี่
เต้านี่แล้วนี่เต้าแล้วนี่
โอ้
มาจะเต้าเลยนี่เต้านี่
คันเดียวติ
แต่ว่านี่เออคันจะแต่ว่านี่มันก็สวยงามเลยล่ะ
จ้า
อืมว้าเป็นไงหน่อยบ่น้อยก็เล่าแล้ววะนี่คนนี้
อืมตัวใดล่ะพ่อรุ่นอยู่นี่อยู่นี่
<laughs> คืออยู่ไล่เดี๋ยวนี้ อ้าวเสี้ยนจองกับผ้าลวดลายเนาะ
แม่นอยู่บ่
เออลวดลายว่าไปหันไปนี่ว่าโยกคนโยกผีเนาะ
จักหน่อยเขาก็สิไอ้เปลี่ยนชื่ออันบอกให้หนูเปลี่ยนชื่อช่องตัวนี้ มันบ่แม่นบุญนำโชคแล้วมันเป็นช่องลีลาแล้วนี่ว่าซั่น
เออกันเฮากันเฮาบ่แบบนั้นก็บ่เขาก็บ่นี่แหละมันก็ดีก็มันบ่ซีเรียสเนาะ
แม่นเจ้าพ่อ
เออไอ เอฟ ซี เขาบ่ซีเรียส เขาก็บ่ได้ว่าหยังดอกเขาก็ว่าดีนั่นล่ะเออโอ้ลูกเรียนหลายืเว้ย
อ ม แม่นบ่ล่ะพ่อ
เอาไปมาจับข้างบ่ถือได้บานจักไปยังสิเว้าหยังบานบ่จัก
จ้า
เออขึ้นหยังได้เว้าไปโลดนะ
จ้า
อากดีแต่ละมันจะเตะหัวรอได้ตั้งเถื่อ เออแต่บอกไปว่ามากหัวขวนเจ้าของเอ้า มันก็ยังไข่อยู่ไข่ก็อยู่หย่ำอยู่เงา
แม่นอยู่บ่หัวเราะก็ยังดีก็ให้อยู่ดอกหนูว่า
ว่ายแม่นแล้วเนาะ
จ้า
ไห้ขึ้นมาเห็นจังได้แล้ว เอฟซีเขาก็จะให้น้ำดิ
<laughs>
เลขรถพามาวันนี้สวยงาม
ค่ะพ่อ
แปดห้าห้า
แปดห้าห้า
นั่นงามบ่ล่ะ
งามอีหลี เอ้
เออสุดยอด
ยมาอย่างน้อแต่ว่าแต่ว่าฮานอยนี่หนูว่าน่าจะมาอยู่ แต่มันสิโดดไปลาวให้หนูบ่ซั่นเดะ
อีกตองมันก็มาอยู่ดูหาหาก็มาดูดิ
จ้า
นั่นแหละกันอันขึ้นลาวบอกเลขเลขเก้าเสียนนี่มันคือมีมันคือมามีเด่นแปดเนาะเด่นแปดเด่นเจ็ดเด่นหก
จ้า
เลขเก้าเสียนเนาะ มันสิเลื่อยเก้าเสียนไปอยู่บ่แปดหามันสิออกบ่บ่
อืม
ทำมาลงนี่ทำมาหนีมันทำมาเลยเก้าเสียนไปมันก็สิไปเป็นแปดหาห้าแปดมันไง
จ้าพ่อ
อืมมันก็อยู่นี่แหละเพราะ อันตัวนี้มันเด่นแปด เด่นแปดรองเจ็ด รองหกเนาะ
จ้า
ว่าหันมันก็รองเก่ามันก็ออกศูนย์เก่าออกตัวรอง
โอ้
คือตัวแรกก็คือเป็นเลขเด่นไง
จ้า
อ่าแถวแรกก็คือเป็นเลขเด่น ตัวลงมาก็เลขรอง ตัวลงมาเนี่ยก็เลขกันเนี่ย
จ้าพ่อ
เมื่อกี้เมื่อกี้มันกันกันศูนย์กันเก้ามันออกศูนย์เก้า อ่ะ ที่พิจารณาเงินกี่ดอกนี่
คือบ่พ่อคืออยู่ที่นอกมือนี่เนาะ
คืออยู่ คือคือ คือมันคืออยู่มันจะมาแต่หกแต่หกบนก็จะดอก
จ้า หนูก็ว่าจังสั่นล่ะตอนนี้
อืมนี่เห็นบอนี่ ห้าน้อยนี่ก็จะออกแต่เพื่อแต่เพื่ออะไรคือ
อื
ของหวานมันมันออกมันออกหน่อยตัวไม่จะมาแต่เลขวิ่งมาแต่เลขวิ่งก็เอ่อก็มาเขาเลข
ม จ้า แมน
เลขคู่เดียวคือเลขโตดเนาะ
จ้า
เขาคู่เดียว ตุ้มแล้วก็เลขวิ่งกับเขาห้องกับมาแต่เพื่อแต่เพื่อเลขวิ่ง
จ้า
นี่เมื่อเมื่อหันมาออกหน่อยงวดนี้มือนี้มันจะออกหลาย
แมนจ้าพ่อ
สามตัวที่แตกน้ำมันอยู่นะ
อืมเอาปันนั่นโลดสามตัวแตกหล่นนะ
เออเมื่อเช้าสถานการณ์จริง
ค่ะ
สถานการณ์จริงไปโรงพยาบาลหาพ่อใหญ่กลับออกมามาถึงปากซอย รถมันคากันหลังงางคนท้ายกัน
อืม
อืม
รถผู้อื่นแมันบ่พ่อ
เออรถฟืนเราพอเคยจับรถต้นไปดอก
อ๋อ จ้าจ้า
ขับรถมานี่หกสิบสามปีแต่ไม่เคยส้นคนไม่เคยส้นรถ
จ้า โอ้ยดีตัวนั้นนะบุญวาสนาตัวนั้น
มันคนเก่งต่างหาก
โอ้บ่พ่ออ่ะโอเคโอเค <laughs>
บาทนี่ไปเบิงค่ายรถคันที่เขาถือส้นน่ะเนาะ
จ้า
มันเป็นหยังคือมาล่งตรงเรียกเข้าจับคูไว้ทีนี้เอา
จ้าพ่อ
เลขมันเจ็ดศูนย์หกสองอ่ะ
เจ็ดศูนย์หกสอง
เออรถที่เขาส้นดากนะ
โอ้ยกะสมพ่อเนาะพ่อจับสี่โตมือนี่
เอามันมาตรงเลขพ่อนี่นี่ก็เลยจับแม็กโตเลยนะ
จ้าจ้าแม่นอยู่พ่ออันเลขที่จับมาให้มันก็มีอยู่แล้วเจ็ดศูนย์กับหกสองน่ะ
เออ
อืม
ก็เลยใส่มันซะเลยเนี่ยมัน มันว่าโอ้ยถ้ามันเผื่อมันมีโชคนี่ขันเห็นตั้งที่บอกกันที่ใส่มันทีแล้วนี่เจ็ดศูนย์กับหกสองนี่แหละ
จ้า อืมคืออยู่ดีพ่องวดเมื่อกี้มันมีศูนย์อยู่ดิเลขออกศูนย์เก้าทั้งหน้าออกเอียงก็นอ
ห้าสามนี่
ทั้งหน้าห้าสามศูนย์เก้า หนึ่งหนึ่งตี
หนึ่งหนึ่ง เออแมน
หมดหมดแน่ดิมันอาจจะเอาเจ็ดเข้ามาก็ได้ดิแต่ศูนย์ยังอยู่สิเนาะเป็นเจ็ดศูนย์ก็ได้อยู่ดิเนาะ
ว่ายได้เบิดเนาะ
<laughs> ออกได้เบิดทุกตัวละติ
เด็กมันโตเดี๋ยวออกได้เบิดนะ
จ้า
อันแหละนี่ละที่สถานการณ์ว่าให้ฟังว่ามันมาเตียงตรงมันมาตรงเลขของครูนี้ที่เขา
จ้า
ที่รถมันชนกันเมื่อเช้านี่ก็เลยว่าสู่สดดากนะ
จ้าพ่อ
เออว่ามันเป็นจังบุญบ่เป็นจังโศกบ่ เออก็ลองพิจารณาเบิ่ง นี่แหละเพราะว่ามันยากอย่างนี้มันจะพอรถชนกันซึ่งหน้าเนี่ยครับ
จ้าพ่อ
อืม ขับรถออกมาใส่ด่ากันเหิมบ่ระวังกันเนาะ บาดเจ็บคนก็ได้
อืมอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อเขาสิว่าบ่เนาะ
แม่นเนี่ยคันเฮาขับรถบ่ระวังมันแน่นี่บ่คนมันซื้อรถหลายไง
จ้า
เออบ้านมีหาคนก็ซื้อรถหาคันบ่ยอมขี่นำกันไง
จ้า
เออมันก็เลย
<laughs>
ไปเต็มถนนบัดบาด
จ้าพ่อ
นั่นแหละแทนที่ว่ารถคันหนึ่งไปนำกันไปส่งกันแต่ก่อนทำงานหันทำงานนี่ตกของอาจารย์กลับมาทำงานยังไม่แรกก็ไปหับกันเมื่อยังใครอยู่เลย
จ้า
จังซี่มันบ่แม่นจังซั่นติ แถมมีมอเตอร์ไซค์อีกคนละคันอีกรวมแล้วเป็นหกขนาดบ้านได้สามคน
เอ้ยบ่ว่าแล้วพ่อ
ว่าตำรวจเขาตรวจเขาว่าเขาตรวจเขาก็ตรวจตัวล้นหลายเนาะ
จ้า
เขาก็หาเงินน้ำยังสั่นเนาะ
<laughs> อย่าเว้าแนวมันแม่นเลยแม่พ่อ
เอา แค่สั่นตัวเนาะ
<laughs>
ออกไปนอกเมืองกับบ่ใส่หมวกกันน็อกกันมุ้ยใบขับขี่นี่กับบ่เสียเงินซะละ
จ้า
เออมันเป็นสั่นนี่ นั่นล่ะ งานไผงานบ้านเขาก็หาเอาน้ำยูทูบนี่แล้วเนาะ
จ้าพ่อ
เขาก็หาเขาเขาก็หาเอาน้ำถนน
แม่นอยู่จ้า
ต่างคนต่างหากินจะแล้วผู้ใดอยู่น้ำขาตกปลาแต่เนาะ
แม่นจ้าพ่อ
อืมจะไปอย่างนั้นตามยถากรรมเนาะ ถ้าวันไหนดวงดีก็ได้ปลาตัวใหญ่ ถ้าวันไหนดวงไม่ดีก็ได้ปลาซิวมาหมกเนี่ย
ค่ะ
นั่นตัว ไปจับเปิงกันเนาะ เขาบอกว่าคนดวงดีไปขี้ก็เจอเห็ดเขาว่า
จ้า
คนดวงเด็ด ไปหาเห็ดก็เจอขี้เขาว่า
<laughs> โอ้
เอาที่กันกันเนาะ อยู่กับโชคเด้ ของมันนี่บนนี้พอง่ายเด้
จ้าพ่อ
โอ้ยมันจะ ไปเก็บทองแท้เขาปลาไปเจอเห็ดบอกเต็มอยู่เนาะ แต่ไปเก็บเอาคนละคนโอ้ย เขาไปหาเก็บเห็ดข้างหน้ามันไปเหยียบขี้เขาจ่อย
แมนอยู่พ่อโอ้ย
มันก็ได้แต่แล้วเนาะ นี่แหละคือดวงล้วนๆนั่นน่ะ
จ้า
เอฟซีกันได้กับฟังแล้วกับคิดพิจารณาเบิ่งให้เป็นแนวทางเด้อบ่ได้โดนจัก คุยให้ฟังซื่อๆดอกไปเจอสถานการณ์ยังมากอะคุยให้ฟัง
จ้า
เออเพื่อมันเป็นความจริง เพื่อมันเป็นความจริงพามิโศกมีลาภ
จ้าพ่อ
อ่ามันแนวมัน อะไรบอกสู่ฟังแต่ฟังเอา อืมฟังคลิปกับฟังไหนมันจบ ต่อมาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้นำ พี่โซ่ครับมือแรงนี่ถือเลขพ่อ
แม นจ้าพ่อ
อ้าวบอกมาโดนออกปฏินักข้าน อวยพรซะก่อนกัน
จ้าพ่อ
อ้าวผู้ใดเข้ามามือนี้กะ ไอ้มีส่วงมิลาบเนาะผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้ก็ถึงวันที่หนึ่งโอ้ถึงสามตัวแจกมาแรงเครื่องน้อยเครื่องเล่า
จ้า
ให้ลำลำเรื่อยๆกัน อ่าให้ได้โซ่ได้ลาบกัน ให้ได้กินหมูกระทะ เจ้ากินตะกอนปนปลาทูนี่จังมือสองมือ นะ <laughs> เออเงินไหลเข้ากระเป๋าตุ้งตุ้งส่งส่งมันหมานสาธุ
จ้าขอขอบคุณพ่อจ้าที่เอาแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี จ้า
ครับไปแล้วครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผม